มินิ มิลเลนเนียมออโต้ฉลองใหญ่ 20 ปีทอง จัดแคมเปญซื้อมินิรับสิทธิ์ลุ้นมินิคูเปอร์ SE รถยนต์พลังงานไฟฟ้าอีกหนึ่งคัน ตอบแทนสาวกชาวไทย มินิ มิลเลนเนียมออโต้ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์มินิอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ฉลองครบรอบปีที่ 20 ในการดำเนินธุรกิจ และเป็นผู้แทนจำหน่ายมินิรายแรกของไทย จัดกิจกรรม 20 Happy Story by Millennium Auto มอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้ลูกค้าที่จองและออกรถยนต์มินิภายในปีนี้ รับสิทธิ์ลุ้นมินิคูเปอร์ SE รถยนต์พลังงานไฟฟ้าอีกหนึ่งคัน พร้อมด้วยกิจกรรมพิเศษนำทีมผู้บริหารมินิประเทศไทย ทุกยุคสมัยมาร่วมส่งความสุข ผ่านเรื่องราวสุดประทับใจ รวมถึงเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ผู้ชมที่สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 1286 Millennium Auto Connect
อันแรกเลยเนี่ยที่ทำให้เรามีวันนี้นะครับ อันแรกเลยต้องขอบคุณลูกค้านะครับ ลูกค้าของเราทุกท่านนะครับ ที่ เราดูแลกันมาตลอดระยะเวลา 20 ปีนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือความเชื่อมั่นนะครับที่ลูกค้าทุกท่านเนี่ยมีต่อ Millennium Auto นะครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่ได้ Millennium ก็ได้ตอบแทนลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลนะครับ การให้บริการหลังการขายนะครับ การสร้าง community นะครับ อย่างที่เมื่อกี้นี้ พี่ๆ GM หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็ได้พูดถึง อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในความสำเร็จนะครับ ตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมาครับผม การครบรอบ 20 ปีนะครับของ Millennium Auto นะครับในปีนี้ อันนึงเลยที่เราต้องการที่จะคืนความสุขนะครับ เรื่องของ Happy แล้วก็เรื่องของ Story ต่างๆเนี่ยให้กับมินิก็คือสำหรับปีนี้นะครับ ใครที่ซื้อรถมินิมีแผนที่จะซื้อรถมินิจากนี้นะครับจนถึงสิ้นปีนะครับ จองรถกับ Millennium Auto นะครับ พร้อมปล่อยรถเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์นะครับ Lucky Draw รถยนต์มินิไฟฟ้านะครับ 1 คัน ต้องเรียนอย่างนี้ว่าถ้าเกิดเป็นลูกค้าเก่าของเรานะครับนำรถเข้ามาเพื่อที่จะมา trade นะครับแล้วซื้อคันใหม่นะครับ อันนี้ได้ 2 สิทธิ์เลย คันเก่าเอามาขายเราให้ 1 สิทธิ์นะครับ ส่วนคันใหม่นะครับซื้อออกไปได้อีก 1 สิทธิ์เพราะฉะนั้นก็ได้ 2 สิทธิ์เลยครับผม อันนี้คือแคมเปญสำหรับ 20 ปีนี้นะครับผม Millennium Auto นะครับ 20 ปี สิ่งที่เราตั้งใจนะครับทำให้กับ community นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างกิจกรรมต่างๆนะครับ รวมถึงการจัดกิจกรรมการดูแลลูกค้าหลังการขายนะครับ สิ่งที่มีความผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เราจะเก็บทุกอย่างไว้แล้วก็พัฒนาปรับปรุงแก้ไขให้ดีๆ ยิ่งๆขึ้นไปนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับกลุ่มลูกค้าของ Millennium Auto ตลอดไปครับผมขอบคุณครับ